กราบนมัสการหลวงตากราบนมัสการหลวงปู่เจ้าค่ะ ก็กลับไปหนูก็เพียรพิจารณา ถึงความไม่มีตัวตนเจ้าค่ะ ก็คิดว่าเข้าใจเจ้าค่ะ
เป็นไงล่ะเห็นได้ชัดอธิบายละเอียดที่เห็นยังไงรู้ยังไงยังไง
ก็คือ หนูพยายามหาทำว่าทำไมใครถึงพูดว่าเราไม่มีตัวตนได้เจ้าค่ะแต่หนูไม่เห็นนะเจ้าค่ะ หนูก็พยายามดิ้นรนจะเข้าใจแต่มันก็ไม่เข้าใจ แต่หนูก็ทั้งทำทุกอย่างเจ้าค่ะทั้งถอนอธิษฐานทั้งอธิษฐานทุกอย่างเจ้าค่ะแล้วก็ หนูก็มาเห็นว่า ในความเข้าใจของตัวเองก็คือว่า มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นสิ่งที่มี มีแบบ มันมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันจึงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยึดถือได้อะเจ้าค่ะหนูเข้าใจในลักษณะนี้อะเจ้าค่ะ
มันเหมือนบังบังซ้อนๆกันอยู่ หมายถึงความซ้อนในความเป็นอัตตาสังขารปรุงแต่งเป็นอัตตาตัวตนเนี่ย มันก็มีอยู่เห็นอยู่แต่มันเหมือนกับบังซ้อนๆอยู่กับ วิสังขารความไม่มี ไม่มีตัวตนมันซ้อนประกบหลังอยู่ มัน ไม่มีแต่ความไม่มีตัวตน แต่มัน มันแปลกคือ ในใจมันรู้สึกว่ามันมีใจแล้วก็มีมีสิ่งที่อยู่ในใจ มีใจ มีจิตมีใจ แล้วก็มีสิ่งที่อยู่ในใจ แต่ความรู้ความเข้าใจเนี่ยมันไปถึงขั้นที่ว่า ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้จริงๆแต่ที่พูดก็พูดออกมาจากใจจริงๆไม่ได้เป็นความจำ มันเลยประกบซ้อนกันอยู่เนี่ย เข้าใจไหมหมอโอ
ไม่เข้าใจเจ้าค่ะ
ไม่เข้าใจ
คือแต่หนูก็เมื่อกี้ที่ฟังหลวงตาหนูก็เหมือนกับว่าก็เพียรพิจารณาซ้ำๆไปว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแบบนี้เจ้าค่ะ
คือผู้ที่พิจารณาเนี่ยคือสังขาร
ค่ะ
หลงสังขาร คือเอาตัวตนของตัวเราเนี่ยไปพิจารณาเพื่อให้ตัวเราเนี่ย สิ้นหลงสังขาร แต่ความเข้าใจของเราเนี่ยเราเข้าใจถึงว่า ความสิ้นตัวตนความไม่มีตัวตนไปเสวย แต่เราเนี่ยตอนที่เราทำเราปฏิบัติเนี่ยเราเอาตัวเราไปพิจารณา
ค่ะ
ให้เห็นว่ามันเป็นสังขาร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 ไม่เที่ยงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้มีแต่สังขารไม่เที่ยงไม่เที่ยงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ แต่เราไอ้ผู้ที่ไปพิจารณาแบบนี้เรายึดถือมันเป็นตัวตนไปเอาตัวเราไปพิจารณาเพื่อให้ตัวเราเนี่ย สิ้นหลงสังขาร
เป็นเจ้าค่ะเพราะว่าหนูจะลืมอยู่เรื่อยแล้วพอหนูนึกได้หนูก็จะพิจารณาว่าตัวหนูที่เข้าใจนี้ก็เป็นสังขารแบบนี้เจ้าค่ะ
เลยก็หนูก็พยายามจะช่วยให้ตัวหนูเนี่ยไม่เป็นสังขาร
อะไรนะเจ้าค่ะ
ก็คือหนูเลยพยายามจะช่วยตัวหนูเนี่ยไม่ให้หลงสังขาร
อ๋อเหมือนกับว่าสำทับไปอีกเอาสังขารไปสำทับไปอีกใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
โดยมีความคาดหมายว่า ตัวหนูเนี่ยเป็นสังขารตัวหนูเนี่ยเป็นสังขารตัวหนูเป็นสังขาร แต่ในจริงในใจลึกๆจริงเนี่ยมันมีผู้ยึดถือวิสังขารไว้ก่อนแล้ว
ตรงนี้ไม่เห็นเจ้าค่ะ
ไม่เห็นนี่ก็เพราะว่าเราเอาตัวเราไปไปไปบอกอยู่นี่ไงว่า มันสังขารสังขารสังขารตัวตนไม่มี ไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนนี่มันสังขารสังขารตัวตนไม่มีไม่มีตัวตน แต่มันมีผู้แอบหมายยึดถือไว้ว่า ธรรมชาติของใจหรือธรรมชาติของวิสังขารเนี่ยมันยึดถืออะไรไม่ได้มันไม่มีอะไร เราเลยพยายามไปบอกว่านี่สังขาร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  ไอ้ผู้ที่พยายามไปบอก บอกว่านี่สังขารทุกอย่างที่เกิดขึ้นในใจนี่สังขารนี่สังขาร แสดงว่ามันต้องมีอะไร มันต้องมีตัวตนของผู้บอก และตัวตนผู้บอกเนี่ย มันจะต้องหมายยึดถือว่ามันจะต้องไม่เป็นไม่ไม่เป็นสังขาร มันจึงไปบอกทุกปัจจุบันว่าทุกกิริยาการที่เกิดขึ้นเป็นสังขารสังขาร ในขณะที่มันบอกอย่างอื่นเป็นสังขารเนี่ยมันต้องนึกว่า ผู้บอกเนี่ยมันคือวิสังขาร มันเป็นวิสังขาร มันจึงบอกว่ามึงเป็นสังขารแต่กูวิสังขารมึงสังขารกูวิสังขารมึงสังขารกูวิสังขารแต่ไอ้กูวิสังขารเนี่ย ไม่ได้พูด มันแต่มันอยู่ในใจ แต่ไอ้ที่บอกตัวเดียวนั้นนี่สังขารนี่สังขารนี่สังขาร มันก็คือแสดงว่าไอ้ผู้บอกเนี่ยคือ มันหมายตัวมันเองว่ามันเนี่ยคือวิสังขาร
ใช่ใช่ที่ว่าเวลาที่หนูบอกแล้วหนูก็สำทับตัวเองว่าเป็นสังขารแต่ในขณะนั้นเนี่ยหนูลืมคิดไปว่าใจเขารู้อยู่ว่าตัวหนูนี่เป็นสังขารใช่ไหมเจ้าค่ะคือหนูลืมตอนนั้นไปอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะใช่ค่ะเป็นแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เห็นไหมเราเห็นว่ามันซ่อนบางหลังไว้เนี่ย
เพราะว่าหนูก็สงสัยอยู่เพราะว่าหลวงตาหนูก็จำที่หลวงตาสอนว่าสังขารกับวิสังขารเขาอยู่คู่กันการที่เรารู้อยู่ออกมาจากใจว่าเราเป็นสังขารนี้ก็คือวิสังขารหนูก็เลยก็ไม่เข้าใจตรงนี้เท่าไหร่นะคะหลวงตาแต่ก็ปฏิบัติไปแบบนั้นเจ้าค่ะ อืม พูดเองก็งงเองเจ้าค่ะ
เอาเมื่อกี้จะพูดเกือบถูกหมดแล้วนะเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้ที่ก่อนที่จะพูดยาวเนี่ยที่โพล่งมาแรกนะถูกต้องเลย ถึงใจเลยเมื่อกี้เนี้ย ที่บอกโอ้โหหนูลืมไปเลย
ว่า
ใจมันเป็นธรรมชาติที่รู้ของเขาเอง โดยไม่ต้องไปช่วยบอกมัน แต่เราเอาตัวเราไปช่วยใจ แล้วก็บอกว่านี่คือสังขารนี่คือสังขาร โดยเราเนี่ยไปช่วยใจ ไปอยู่ฝั่งของใจแล้วช่วยบอกว่านี่เป็นสังขารนี่สังขารไม่ใช่ใจ
ใช่เจ้าค่ะเพราะว่ากลัว หมายว่ากลัวจะหลงอย่างนี้ถูกไหมเจ้าค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมัน มันยึดถือเห็นไหมเนี่ยแอบหลงยึดถือไว้ เพราะกลัวว่าเราจะหลงไม่เป็นสังขาร
แต่อย่างขณะนี้มันก็ทราบอยู่ว่าเราเป็นสังขารนะเจ้าค่ะหลวงตา
ก็ใจมันก็รู้ว่าสังขารไม่ใช่วิสังขาร ใจมันเป็นมันไม่ไม่ปรากฏอะไรมันก็ได้แต่รับรู้ สังขาร ไม่ใช่ว่าไปทำหน้าที่รู้สังขารนะคือใจมันไม่ไปอะไรกับอะไร ไม่ใช่พยายามไปทำให้ไม่อะไรกับอะไร คือใจมันไม่ไปอะไรกับอะไร มันเหมือนกับว่ามันสงบตัวอยู่ของมันเอง โดยที่มันรู้ว่าทุกอย่างเป็นสังขารเป็นความปรุงแต่งมันรู้มันรู้อยู่แก่ใจ แต่ใจอ่ะมันได้แต่รู้อยู่แก่ใจ ว่ามันอะไรก็เป็นสังขารทั้งนั้นแหละ แต่ใจหนึ่งเดียวเท่านั้นเนี่ยที่มันไม่เป็นธรรมชาติที่ไม่สังขาร แล้วใจมันก็ไม่ไปอะไรกับอะไร ไม่ไม่หลงไปกับสังขารและไม่ไม่หลงเอาสังขารมาพยายามยึดถือใจ แต่ใจอ่ะมันเป็นความรู้แก่ใจรู้แจ้งแก่ใจว่าเออใจมันไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรเว้ย ไม่ยึดถืออะไรเลย สังขารก็สังขารไปเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับของก็เป็นเข้าไปแต่ใจมันไปไปทุกข์มีความทุกข์เดือดร้อนมีความต้องไปทำอะไรให้เป็นอะไรต้องพยายามรักษาอะไร มันไม่มีเลย มันไม่มีต้องพยายามไปรู้ละปล่อยวางอะไรมันต้องไม่มีต้องพยายามไปบอกอะไรว่าสังขารสังขารหรือพยายามไปรู้ละปล่อยวางสังขารมันไม่มีเลย มันรู้แต่เพียงว่าเออมันมีอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสังขาร สังขารก็คงเป็นสังขารธรรมชาติที่มันเป็นวิสังขารที่ไม่อาจสังขารได้มันก็เป็นธรรมชาติอย่างการนึงมันนั่นแหละ แล้วมันรู้แจ้งแก่ใจว่าเออผู้ยึดถือมันไม่มีหรอกไม่มีมันไม่มีตัวตนไม่มีตัวเราหรอกไม่มีตัวเราอยู่ในสังขารไม่มีตัวเราอยู่ในวิสังขาร ไม่ใช่ว่าเราเอาตัวเราไปอยู่ฝั่งวิสังขารแล้วก็บอกว่านู่นเป็นฝั่งสังขาร มันเป็นความรู้แก่ใจว่าทั้งสังขารและวิสังขารเนี่ยไม่มีตัวเรา ไม่มีอะไรเป็นของของเราผู้ยึดถือไม่มีหรอก ไม่มีผู้ยึดถือ ก็อยู่ไปอย่างนี้แน่ใจก็เป็นวิสังขารไป ส่วนขันธ์ห้าก็เป็นสังขารไปแต่มันรู้แจ้งแก่ใจเหนือกว่าสังขารและวิสังขารคือ มันไม่มีผู้ตัวตนของผู้ไปยึดถือทั้งสังขารและวิสังขาร แต่สังขารของขันธ์ห้าก็ยังเกิดดับเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับเพราะมันอยู่อย่างนั้นแน่ ใจมันก็รู้แก่ใจอย่างเนี้ย แต่มันรู้เหนือขึ้นไปคือ ผู้ยึดถือไม่มีทั้งสังขารและวิสังขาร แต่ของเราเนี่ยมันไปตันอยู่แค่ไปตายอยู่แค่ เรา ไปอยู่ฝั่งวิสังขาร แล้วคอยบอกฝั่งสังขาร คอยบอกฝั่งสังขาร ฝั่งนี้สังขารฝั่งนู้นสังขารฝั่งนู้นสังขารฝั่งนี้สังขารแต่เราอยู่วิสังขารเพราะเราไปหมายเอาไอ้ไอ้ธาตุรู้ว่า ว่าตัวเราเป็นผู้รู้เนี่ยมันมันเป็นนิพพาน มันต้องเหนือผู้รู้ขึ้นไปอีกคือไม่มีผู้ยึดถือผู้รู้และสังขารจึงเรียกว่านิพพาน เนี่ยหลวงปู่ล่าเขียนพระปโตถึงว่า เนี่ยนิพพานไม่ใช่ผู้รู้ นิพพานเหนือผู้รู้ขึ้นไปจนไม่มีที่หมาย แต่เราไปตายตรงแค่ผู้รู้เนี่ย ที่เป็น วิสังขาร แล้วก็เพื่อจะไม่ให้ไปเป็นสังขารมาผสม เข้าใจไหมตรงนี้
ตอนนี้เห็นชัดแค่ตรงที่ตัวเราแบ่งภาคตัวเองไปเป็นวิสังขารเจ้าค่ะ
เออเห็นไหมอ่ะ แสดงว่าเราไปติดตรงนิพพานคือผู้รู้ เราก็เลยเอาตัวเราอะไปตายแค่เอาตัวเราไปอยู่ตรงฝั่งผู้รู้ แล้วเราก็ กันสังขารไม่ให้เข้ามา เราเลยไปบอกว่านี่สังขาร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 กิริยาการนี่สังขารกิริยานี่การสังขารเราเอาตัวเราไปอยู่ฝั่งที่ฝั่งของผู้รู้ที่เป็นนิพพานธาตุ แล้วเราก็ไปยึดไว้ตรงนั้นเลย
แล้วมันเกิดจากอะไรเจ้าคะหลวงตา
เกิดจากยังมีอวิชชาไงมีตัวเราอยู่ยึดเป็นตัวเราอยู่ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วคำถามเนี่ยคำตอบเนี่ย
ก็ หนูก็เราก็ต้องพิจารณาเห็นความไม่มีตัวตนเป็นก็ไปตาม process ไม่ใช่เหรอเจ้าคะหลวงตา
ไม่มันก็ต้องเห็นว่าเนี่ยมันมีตัวตน มีความหลงผิดยึดถือเป็นอัตตาตัวตนมีตัวเราไปยึดฝั่งวิสังขารไว้ก็แค่นั้นเนี่ย คือเห็นว่ามีผู้ยึดถือ วิสังขารหรือยึดถือนิพพานธาตุ เห็นว่ามีผู้ยึดถือซะก่อนไอ้ผู้ยึดถือเนี่ยเรายึดมันเป็นอัตตาตัวเราเป็นอัตตาตัวตนเนี่ย
การการที่หนูคิดว่าทำแบบนี้นี่คือการที่หนูยึดถือวิสังขารใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มันต้องถามมันต้องถามใจตัวเอง มันต้องรู้แก่ใจตัวเองว่า เรารังเกียจสังขาร แต่เราอยากได้วิสังขารไง มันมีความอยากนะ เมื่อมีความอยากมันก็มีอวิชชามีตัณหาอุปทานอยู่แล้วเพราะมันเป็นเซตเดียวกันมันมาเป็นเซต เมื่อมีความอยากเป็นตัณหาก็ต้องมีอวิชชาตัณหาอุปทานมันมาเป็นเซตเดียวกันนะ หนูอยากเป็นวิสังขาร หนูไม่อยากเป็นสังขาร
หนูหนูเห็นเมื่อเช้าว่าหนูทำไมหนูรู้สึกว่าหนูไม่ชอบสังขารใช่เจ้าค่ะ
เออนี่ไงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเราว่าแล้วเนี่ย หนูไม่ชอบสังขารหนูไม่ชอบสังขาร แต่หนูอยากได้วิสังขาร
อ๋อที่ซ่อนอยู่คือความอยากได้วิสังขาร
ใช่ใช่ ไม่งั้นหลวงปู่ล่าเขมปโตกับหลวงตามหาบัวยาสมโนเช่นบอกว่า นิพพานไม่ใช่ผู้รู้นะ นิพพานเหนือผู้รู้ขึ้นไปจนไม่มีที่หมาย
ผู้รู้หมายถึงผู้รู้ที่คอยไปรู้สังขารนี่ใช่ไหมเจ้าคะหลวงตา
ก็ผู้รู้ที่รู้ว่าเนี่ยไอ้ผู้รู้นี่แหละผู้รู้ที่ว่าเนี่ยสังขารนี่สังขาร เนี่ยนี่เป็นรู้นี่เป็นรู้นี่เป็นสังขารนี่เป็นสังขารนี่เป็นรู้ที่เป็นสังขารนี่เป็นสังขารนี่เป็นรู้ที่เป็นสังขารแต่ใจหมายยึดถือคือรังเกียจสังขาร แต่อยากได้วิสังขาร วิสังขารนั่นคือธาตุรู้มันคือแต่มันกลับไปเป็นมีตัวเราไปเป็นผู้รู้ซะมันไม่ใช่เป็นธาตุรู้ธรรมดา ที่เป็นธาตุรู้ธรรมชาติแต่มันมีตัวเราไปยึดถือผู้รู้เป็นตัวเราว่าเราไปเป็นผู้รู้ เราเอาตัวเราเนี่ยไปแทนที่ธรรมชาติของธาตุรู้
หนูก็ไม่ทราบว่าจะข้ามตรงนี้ยังไงเจ้าค่ะ
ก็ไม่ต้องไป ก็สนใจเห็นแต่ว่าไอ้ความเนี่ย ในธรรมอย่าไปสนใจหน้าไปคอยบอกว่าเหมือนกับฝั่งแม่น้ำสองฝั่งอ่ะ อย่าไปสนใจว่าเอาเราอยู่ฝั่ง วิสังขารแล้วคอยไปดูฝั่งสังขารกันไว้ ทำไมมันทำผิด คือให้ ปล่อยวางตัวเราในฝั่งวิในฝั่งวิสังขารนี่แน่ ให้เห็นว่าในฝั่งวิสังขารนั้นมันมีตัวเรา แต่ธรรมชาติวิสังขารเนี่ยเป็นความไม่มีอะไรปรากฏแต่มันเกินมาตัวหนึ่งคือมันมีตัวเราอยู่ในฝั่งวิสังขาร
แล้วหนูจะเห็นตัวหนูในฝั่งวิสังขารยังไงเจ้าคะ
ก็วิสังขารมันไม่ปรากฏอะไรแต่มันมีตัวเราปรากฏอยู่ในฝั่งวิสังขาร
ก็คือตัวผู้รู้ที่เป็นตัวหนูนี่ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่แล้วตัวอยากได้ ตัวไม่ชอบใจสังขาร แต่เอาเอาเราเนี่ยข้ามฝั่งมาอยู่วิสังขาร
ก็คือความรู้สึกที่เป็นตัวหนูโดเดอยู่นี่เลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่
ให้
ก็เห็นว่าเป็นสังขารแล้วเป็นตัวทุกข์นะไอ้ตัวหนูที่โดดเด่นเนี่ย ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปไล่สังขารตัวอื่นเลยคือตัวหนูตัวเดียวเลย ที่อยู่ในที่หนูเนี่ยรู้สึกโดดมันโดดเด่นมากเลยเป็นวิสังขารที่โดดเด่น หนูเป็นวิสังขารที่เป็นผู้รู้โดดเด่นมากเลย ไปเห็นว่าไอ้หนูที่เป็นวิสังขารเป็นผู้รู้โดดเด่นเนี่ยนี่คือมันเป็นสังขารเป็นอัตตาตัวตนเป็นอวิชชา ตัณหาอุปทานที่เราอยากได้สังขารอยากได้วิสังขารแล้วไม่ชอบไม่ชอบสังขารเลย
หลวงตาเจ้าคะขออนุญาตถามว่าแล้วตัวหนูที่หลวงตาบอกว่าตัวหนูที่เป็นวิสังขารเนี่ย หนูไม่ได้รู้สึกว่าตัวหนูเป็นวิสังขารหนูหมายถึงว่ามันมันเอาตัวเองกลืนไปกับความว่างเหรอเจ้าคะหลวงตาถึงเรียกแบบนั้น
อ๋อแล้วเราทำไมจะไปบอกว่านี่สังขารนี่สังขารสังขารสังขารนี่สังขารนี่สังขารนี่สังขารไอ้คนที่ไปบอกสังขารสังขารแสดงว่า
ก็ตัวหนูก็เป็นสังขารหนูก็เลยงงว่าทำไมหลวงตาถึงบอกว่าตัวที่อยู่ฝั่งวิสังขาร
อ๋อแล้ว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 ถ้าทำไมเรา เราจะเป็นต้องไปบอกทุกกิริยาการนี่สังขารนี่สังขารแสดงว่าผู้บอกเนี่ยเราไม่เห็นไอ้ผู้บอกสิ
อ๋อ
ก็เหมือนกับเนี่ย
เข้
ศาลาเนี่ยเป็นศาลาเปิดโล่งเป็นศาลาว่าง
าใจแล้วเจ้าค่ะ
แต่เราบอกทุกคนในศาลาเนี่ยเป็นสังขารหมดออกไปให้หมด แล้วเราคอยยืนกันไว้ ใครเข้ามาสังขารทั้งนั้น ใครเข้ามาสังขารถ้ามันมีคนบอกเนี่ยแสดงว่าไอ้คนนั้นนะยืนพื้นอยู่ในความที่มันมันความไม่มีแต่มันมีอยู่หนึ่งคนเกินมา คือไปบอกทุกคนสังขารสังขารสังขารออกไปสังขารออกไปจากศาลานี้สังขารออกไปจากศาลานี้ศาลานี้เป็นศาลาว่างเปล่า สังขารสังขารใครเดินเข้ามาสังขารทั้งนั้น ถ้าคนไปบอกแบบเนี้ยแสดงว่าไอ้ศาลานั้นมันไม่ว่างใจนั้นมันไม่ว่าง มันมีใคร
ก็มีตัวหนู
เออ
แต่หลวงตาบอกว่าให้ให้เห็นว่าตัวเราเป็นสังขารที่ไปยึดวิสังขารอยู่
ที่มันเป็นส่วนเกินของความไม่มี ไอ้ตัวเราที่ไปคอยบอกว่าทุกทุกปัจจุบันนี่สังขารนี่สังขารเนี่ยมันเป็นส่วนเกินของความไม่มีคือมันมีคนบอก ไปบอกนี่สังขารนี่สังขาร แสดงว่าในวิสังขารเนี่ยมันมีคนหนึ่ง คือตัวเราอะที่เกินไว้เราบอกทุกอาการหมดเป็นสังขารหมดเหมือนเราบอกคนทุกคนในที่นี้เป็นสังขารออกไปให้หมด แล้วเราก็ กลัวว่า เพราะอะไรเรากลัวจะหลงไปเป็นสังขารนะ เราก็เคยเลยคอยกันอีกแล้วใครก็ว่านี่เป็นสังขารออกไปเดี๋ยวเราจะหลงไปเป็นไปเป็นสังขารเนี่ยเราคอยบอกไปเงี้ยเดี๋ยวใครสังขารก็มาอีกคอยบอกอีกนี่สังขารออกไป แต่แสดงว่าในวิสังขารเนี่ยในความไม่มีอะไรอ่ะมันต้องมีใคร มันต้องมีผู้บอกอยู่คนนึงก็คือใครอ่ะ
มันก็คือการเหมาเข่งตัวเราไปเป็นสังขารทั้งหมดก็หมดใช่ไหมคะ
เหมาเข่งแบบรู้เห็นจริงหรือเปล่าเลย หรือเหมาเข่งแบบสัญญาเอามโนเอา
มัน ใช่
มันเห็นหรือเปล่าว่าความเป็นตัวเราในวิสังขารนั้นมันกระดุกกระดิกจุกจิกจุกจิกได้มีความพยายามมีความทุกข์ร้อนได้มีความไม่พอใจไม่พอใจมีความไม่พอใจสังขารอยากได้วิสังขารมันมีความกระดุกกระดิกจุกจิกจุกจิกมีความอยากมีความดิ้นรนมีความทุกข์ได้ ไอ้ตัวนั้นเนี่ยที่ยึดมันไปซะ โดยไม่ต้องไปสนใจสังขารตัวอื่นเลยคือปล่อยวางไอ้ ไอ้สังขารคือตัวเราอยู่ในในความว่างในความไม่มีอะไรไปซะ ตอนเนี้ย เราเนี่ยไปบอกแต่สังขารกิริยาอาการอย่างอื่น แต่เราไม่ได้ปล่อยวางไอ้ตัวเราผู้ไปบอกว่าอย่างอื่นเป็นสังขาร
อยากขอถามว่า เห็นให้เห็นว่า เขาก็เข้าใจว่าเราเป็นสังขารที่กระดุกกระดิกพยายามทำนู่นทำนี่อยู่มันก็ต้องเป็นสังขารอยู่แล้ว แล้วยังไงจึงสิ้นยึดมันเจ้าคะ
ไอ้ผู้พยายามหาทางให้สิ้นยึดนั่นแหละไอ้ตัวนั้นตัวร้าย นี่มันเหตุจะชัดเลยว่ามันมีตัวตนอัตตาตัวตนเนี่ยแล้วหนูจะทำยังไงหนูจะสิ้นยึด
ไม่ได้ตลอด
นี่มันยึดเต็มเต็มยึดตัวหนูไว้เต็มเต็มเนี่ยแล้วหนูจะทำยังไงถึงจะหนูจะสิ้นยึด
หลวงตาเจ้าขามันก็มันก็ไม่
ถามเองแล้วสะดุดไหมเนี่ยสะอึกไหมเนี่ย
ก็ไม่ทราบจะยังไงเพราะวนเวียนอยู่ในสังขารอย่างเดียวเจ้าค่ะ
มีมีหลวงปู่องค์หนึ่งอ่ะก่อนท่านมรณภาพ อายุท่านแปดสิบกว่าแล้วเกือบเก้าสิบ ท่าน เจอหลวงตาแล้วก็เอ้ยหลวงตาหลวงตา ไม่เจอหลวงตาดีแล้วไม่ได้เจอตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ได้เจอตั้งหลายปี แต่ก็หลวงตาหลวงตา เนี่ยหลวงปู่ปล่อยวางหมดแล้วเนี่ย หลวงปู่ปล่อยวางที่ไม่ได้เจอหลวงตาเนี่ยหลวงปู่ปล่อยวางมาหลายปีแล้ว ไม่มีอะไรหลวงปู่ไม่ปล่อยวางเลย ปล่อยวางมาแล้วหลายปีด้วยนะหลวงปู่ปล่อยวางมาหลายปีแล้วเนี่ยไม่หลวงปู่ไม่ยึดถืออะไรเลย ปล่อยวางหมดเลยทุกอย่างไม่ยึดถืออะไรสักอย่างเดียวมามาหลายปีแล้วตอนที่ไม่เจอหลวงตาเนี่ยเออหลวงตามาก็ดีแล้ว เออ หลวงตาดูเด็กที่ว่า หลวงปู่มีอะไรที่ยังไม่ปล่อยวาง มีไหม เออ เราก็ พิจารณาสักครู่แล้วก็บอกว่า ยังยัง ยังวางไม่หมด ท่านบอกเฮ้ยดูผิดหรือเปล่าวะ ไม่ผิดครับไม่ผิดครับ กราบขออนุญาตไม่ผิดไม่ผิด เหลืออย่างหนึ่งที่ยังไม่วาง ท่านเลยว่าอะไรวะ ที่ยังไม่วาง ไม่มีนะ มันวางหมดแล้วไม่มีอะไรที่ยึดถือไว้เลยสักอย่างเดียวไม่มีอะไรยึดถือไว้เลย วางหมดแล้วมาหลายปี บอกยังยังยังเล็กอย่าง แล้วก็ชี้นิ้วชูนิ้วชี้ขึ้นมาหนึ่งนิ้วเลย อย่างอย่างเล็กอย่างเลย พระเลยตั้งใจฟังมากเลยอะไร อะไรลุกคาดเลยอะไรอะไรที่ยังไม่วาง เพราะว่าท่านยืนยันว่าท่านวางหมดแล้วแต่เรายืนยันว่าเล็กอย่างที่ท่านไม่วาง ท่านบอกอะไรอะไร ยังไม่ได้ปล่อยวางผู้ปล่อยวาง อยากดูเนี่ยคือ ยังไม่ปล่อยวางผู้อยากปล่อยวาง หนูจะพ่งคำถามมาว่า แล้วทำไงหนูจึงจะปล่อยวางได้ไง หนูยังไม่ปล่อยวางผู้อยากปล่อยวาง แต่หลวงปู่เนี่ยคือท่านคิดว่าท่านปล่อยวางหมดแล้ว ท่านเลย ยังไม่ได้ปล่อยวางผู้ปล่อยวาง แต่หนูเนี่ยโพล่งมาว่าแล้วทำไงหนูถึงจะปล่อยวางได้ ก็คือปล่อยวางผู้อยากปล่อยวาง ยังไม่ได้ปล่อยวางผู้อยากปล่อยวาง แต่หลวงปู่เนี่ยยังไม่ได้ปล่อยวางผู้ปล่อยวาง คือท่านวางอย่างอื่นหมดแล้วแล้วท่านลืมตัวเอง เหลือตัวเองอยู่ตัวเดียวคือผู้ปล่อยวางท่านลืม ยังไม่ได้ปล่อยวางผู้ปล่อยวาง แค่นั้นเนี่ยถ้าตกตะลึงมองฟ้าเลย น้ำตาเอ่อคลอเลย เสียงท่านสั่นเครือลำพึงว่า ท่านเดินมองฟ้าออกไปข้างนอกเลย เสียงท่านสั่นเครือพูดว่า เราปล่อยวางมาหลายปีแล้ว แล้ววันหนึ่งก็มีผู้มาบอกว่าเรายังปล่อยวางไม่หมด เรายังไม่ได้ปล่อยวางผู้ปล่อยวาง ขี้ผงเข้าตาตัวเองเขี่ยไม่ออก